สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราต่อเติมครัวด้านหลังแล้ว วันนี้เราจะมาติดมุ้งลวดและเหล็กดัดกันค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่นะคะ เรามาตอนที่ช่างใกล้จะทำงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปดูกันนะคะว่าช่างติดตั้งแล้วบ้านเป็นยังไงกันบ้าง
ติดลูกกรงเหล็กดัดและมุ้งลวด นี่นะคะ บ้านหลังที่หนึ่งนะคะ มานี่นะคะ เราได้ทำการติดลูกกรงแล้ว แล้วก็ติดเหล็กดัดแล้ว แน่นหนาปลอดภัยแล้วนะคะ นี่จ้า สามารถเข้าอยู่ได้แล้ว ยุงไม่กัด ปลอดภัยปลอดภัย อันนี้คือ ประตู เดี๋ยวปิดประตูข้างนอกให้ดู นี่นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปิดประตูเรียบร้อยแล้ว เปิดไฟแป๊บนึง แต๋วแตก นี่หลังจากที่เราปิดประตูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ปิดลูกกรง นี่นะคะ ปิดลูกกรง ล็อกกุญแจปลอดภัย เย้ นี่นะจ๊ะ วันนี้ช่างเพิ่งมาทำให้ ตอนนี้ช่างไปแล้ว นะจ๊ะ มือถือเขาก็อยู่ในนั้นนะ มือถือเขาก็อยู่ในนั้นนะ ไม่ต้องก็ได้แล้วเขาไม่มีใครเอาอะไรหรอก นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูห้องข้างในกัน ห้องข้างในนะคะ ติดมุ้งลวดทุกอันเลย ชั้นล่างเราติด ไหนนะ เหล็กดัด ลายสวยงามให้ในนี้นะห้องน้ำ อันนี้ขอไฟแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นไปเปิดคัทเอาท์ เนี่ยจ้าข้างในบ้านก่อนเข้าห้องครัวก็ติดมุ้งลวดให้เพื่อป้องกันยุง ตันตันตัน ห้องครัวที่คุ้นเคย หรือเปล่า ยังไม่เคยมาใช้นะจ๊ะ นี่ อันนี้คือสภาพ ครัว เสร็จแล้ว นี่นะคะ เราได้ทำการ ติด มุ้งลวดให้ด้วย เพื่อป้องกัน ยุงและแมลงเหล็กดัด นะ นี่จ้า แข็งแรงนะคะ แข็งแรงทนทาน ความหนาหนามาก นะ นี่ เหมือนเดิม จริงๆแล้วพอเปิดหน้าต่างออกไปนี่อากาศดีเนาะ นี่นะคะ ติดเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้น2กัน ชั้น2บ้าน ยังไม่ได้ทำความสะอาด ส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ เราติดเป็นมุ้งลวด แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาติดเป็นเหล็กดัดให้อีกชุดหนึ่ง เกิดการผิดพลาดทางการสื่อสารนิดหน่อย ในห้องนี้ก็จะมี เหล็กดัด 1ชุดกับมุ้งลวด เพราะว่า ป้องกันเผื่อว่ามีคนประสงค์ร้ายปีนขึ้นมาจะได้ ป้องกันไม่ให้เข้าบ้านได้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ ผู้ประสงค์ร้ายไม่สามารถปีนได้ ถึงปีนแล้วก็น่าจะมีคนเห็นบ้าง ก็เลยติดแค่ มุ้งลวด อันนี้เป็นห้องนอนเล็กแล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ นะคะ อันนี้ไม่ได้ติดลูกกรงให้ หรือไม่ได้ติด มุ้งลวดไอ้เหล็กดัดให้ เพราะว่า ตรงนี้ไม่น่าจะมีใครที่สามารถ ปีนได้ เราติดให้ด้านหลังด้วย ติดให้ทุกหน้าต่างทุกบานเลย เพราะว่าเราอยากให้อยู่อย่างมีความสุข ไม่ต้องกลัวพวกมดหรือแมลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านอีกหลังกันนะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังที่สอง ติด เหล็กดัดกับ มุ้งลวดแล้วเหมือนกันเหล็กดัดกับมุ้งลวด นี่นะคะ อันนี้เราเปิดไฟไว้ อันนี้เป็นสัมภาระของ คนที่มาเฝ้าคนงาน นะจ๊ะติดมุ้งลวดเหมือนกันเหล็กดัดเหมือนกันชั้นหนึ่งเราติดเหล็กดัดให้ทั้งหมด เลยนะคะนี่คือด้านใน อันนี้คือในห้องน้ำติดเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เปิดไฟ นี่นะคะ ป้องกันยุง รับรองอยู่ในบ้านนี้ยุงไม่กัด
ยุงไม่
ยุงไม่กัด
ยุงไม่หา
แต่เรื่องอื่นเนี่ยไม่รู้ นี่จ้านี่ประตูในครัว นะคะ ตรงร่องตรงนี้ก็ติดโอ้จิ้งจกออกไม่ได้ หนูเล็กจิ้งจกออกไม่ได้
ทำไงล่ะจ๊ะพี่ก็อุ้มน้องออกไปสิ
จิ้งจกก็บอกว่านั้นฉันจะอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลเนี่ยมันออกไม่ได้อะพยายามจะออกแต่ออกไม่ได้
ต้องรีบออก เขาออกไอ้นี่ได้หลังคา บนหลังคามันก็มีรูโบ
ก็เขาขึ้นไปไม่ถึงอ่ะ
เอาขึ้นไปให้ถึงเขาจะมาทำตามความเคยชินไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีที่ให้เธอออกแล้ว
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
อืม
ขึ้นไปแล้วก็อ้าวเข้ารูไปเรียบร้อยแล้ว รูนั้นคือรูอะไร
อ้าวไม่รู้ อะไรวะ ไอ้เดี๋ยวกูต้องอดลงตรงนี้อีกเหรอ
อันนี้เป็นครัวนะจ๊ะที่ติดมุ้งลวดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรานั้นคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน
นะคะและตรงนี้ก็คือประตูหน้าต่าง
ทำไมที่ไม่เปิดไฟคะ
อ๋อเปิดไฟ จริงๆต้องติดไฟอีกหลอดนะเนี่ย
ดูไม่ค่อยสว่างใช่ไหมก็ให้นานิดติดเพิ่ม
ไม่อยาก
จะติดตรงไหนอะติดบนฝ้าอย่างเงี้ยเหรอ
นี่จ้าลูกกงแข็งขันปลอดภัย ไร้ยุง
อะไรอยู่อะไรอยู่อะไรรู้นะ
เอ๊ะแต่มีคนบอกว่ามันก็มาข้างบนได้ยุงไม่บินสูงบอกเลยยุงไม่บินสูง มั่นใจว่ายุงไม่บินสูง จงกลัวแมลงสาบหรือหนูดีกว่า
แมลงสาบหนูปิดรูหมดแล้ว
นะคะ ปรับไม่เป็นเสียงแบบนี้ปรับไม่ได้ ปกติมันใช้เครื่องให้อะไรมาก็ทำอย่างนั้นแหละ
โทรศัพท์เขาดัง
นี่นะคะ เราได้ทำการติดมุ้งลวดแล้วก็ ติด เหล็กดัด ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะจ๊ะ มั่นคงปลอดภัย นะจ๊ะบ้านนี้ นี่นะจ๊ะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ห้องเล็ก ต่อไปห้องใหญ่ อันนี้ไม่ได้ติดมุ้งลวดเพราะว่า คงไม่มีใครปีนมาเป็นสไปเดอร์แมนด้านข้าง แล้วก็เข้ามาได้ ก็เลยไม่ได้ติดเฉพาะ บ้านที่ตรงบริเวณที่ สามารถปีนได้ นะจ๊ะ ค่ะ ลวดเปิดได้ ค่ะอันนี้ก็ติดแล้วเรียบร้อย นอนได้แล้วสบายไม่ต้องกลัวยุงกัดแล้ว นะจ๊ะ